หญิงพละ
ผมชื่อแม็ก
เด็กชายพละ
เออผมชื่อแม็กครับพี่อุ้ยเฮียบอทบอทเป็นหัวเครื่อง
ไอ้พละ ไอ้พละ ไอ้พละ
เอฟซีเด็กชายพละครับ
เอ้าคุณลืมโดดไอ้เหี้ยอุ้ยขอโทษค่ะอุ้ยขอโทษครับ
หกร้อย ได้อยู่ใช่ไหมมันได้อยู่ใช่ไหมหกร้อย
ได้อยู่ครับ
หกร้อยได้ใช่ไหม
ผมมาด้วยใจ
พี่เบอร์สี่ครับ พี่เบอร์สี่ครับ
ได้ครับพี่
พี่เบอร์สี่ครับ
ว่าไงครับว่าไงครับผม
ขอ ขอขอดูหำหน่อยครับ
ได้เลยครับ add ไลน์มาครับพี่
หำพี่ใหญ่ปะครับ พี่ใหญ่ปะครับ
หำพี่เท่าแขน
จริงปะครับเดี๋ยวคอไปเลยครับ
ก็พูดไปเรื่อย
โอ้ยล่มบัก
มีคนลงไหมครับผม
ไม่เห็นเลยอะ
ไม่มีสักตี้เลย
ลงโจง
โอเคครับพี่ มีตรงนู้นครับพี่มีบอท
พี่เบอร์สี่ครับ
Watch out!
ว่าไงครับน้อง
ถามคำเดียวนะครับพี่เมื่อยปากไหมครับ
ไม่ครับผมแมนแมนคุยกันครับ
ถามว่าไม่ปากไหมเกี่ยวอะไรมันแมนวะ
ก็ผมเป็นคนแมนแมนแค่นี้ไม่เมื่อยหรอครับ
หรอครับ หรอครับ
ใช่ครับ
เหนื่อยแทนนะ
ไม่ต้องเหนื่อยหรอกครับ
จริงๆแล้วเสียงให้นะแปลงเพศเถอะ
อืมได้อยู่เสียงได้อยู่ เสียงเหมือน ผู้ชายเด็กอะ
ได้ครับพี่
อืมอืม
ไม่ใช่เด็กธรรมดาด้วยนะครับเด็กกระโปรง
ประมาณ
แต่ถ้านายรู้อายุเขาอาอาจจะไม่เด็กนะ
ประมาณสิบสามสิบสี่สิบห้า
อืม
เสียง
ครับพี่พี่รู้ได้ไงครับผมอายุสิบสามสิบสี่
ไม่หมายถึงเสียงไอ้นี่นะเสียง เวลาแอป
I need a scope.
แอปชายอะ แต่เสียงผู้หญิงก็ไม่รู้นะ
แล้วครับพี่
เสียงมันเด็กกระโปรงเลยครับ
อ้าวพี่พี่พูดยังไงครับพี่
I got supplies.
เด็กกระโปรงครับ
I need consumables.
โอ้ผมกดผิดครับพี่
ไปไหนดีอะบูทแคมป์พาราไดซ์เอ้ยไม่ใช่
กวนตีนอะไรครับคุณแบงค์สุรศักดิ์คุณสุรศักดิ์อะ
พาราไดซ์หรือว่าไปน่าน
จะไปพาราไดซ์ครับพี่
โอเค
ผมไม่ถนัดไปนั่นครับพี่
โอเคนั้นไปเลยดีกว่า
ไปแล้วครับพี่ พี่เบอร์หนึ่ง ตามผมมาเลยครับ
I got supplies.
อ๋อลืมไปว่าพี่เป็นผู้ชายแล้ว
อะไรนะ
I got supplies.
เปล่าครับพี่ไม่มีเองหรอกครับ
มันจะไปอะไรนะครับขอคุยกับหัวไหล่ครับ
ผมอยาก
เสียงผมเหมือนกระเทยอ่ะ
โอ้ ได้แล้วพี่ผม
เสียงผมนี่ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ เสียงแบบนี้ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ผมนี่แบบ ผมนี่แบบ
ฮะ
พี่ดินผมไหมครับพี่
นายนายชีวิตเหมือนนายขาดของขาดไงก็ไม่รู้ว่านาย
ไม่ไม่ ซื้อเหมือนคนเป็นไข้อ่ะเป็นน้ำมูกวะเนี่ย
พี่อย่าทำเป็นรู้ดีครับพี่
เอ้ย ดมแป้งแน่เลย
ตุ่มแป้งคืออะไรครับพี่
อืม ก็ก็แป้งไงแป้งทาหน้าไง
ถ้ายังทาไม่ทาเลย แป้งทาหน้า
อืม
ใครจะไปดมครับปัญญาอ่อนครับพี่ พี่เมาเหรอครับพี่
เสียงเหมือนคนเมาไง เสียงผมออกจะ
ผมก็บอรู้ดอก
ดูดีขนาดนี้
โอ้โหพี่มั่นใจในตัวเองสูงมากเลยครับผมชอบครับพี่
พอ สุดยอดอ่ะมีแต่ใครใครก็บอกว่ามันน่ะ อืม
มันน่ามันหนกกระโหลกแตกแล้วพี่
เฮ้ยกะโหลกไม่แตกอ่ะ
ท้ายโฟแทน
พี่ใหญ่เท่าแขนพี่ทำมาเพิ่มอะ
อะไรอะเก็บกันนะ
ท้ายโฟเอาวะ
อะไรนะ
เอาเอาเอา
เอาครับพี่ผมเอาครับพี่พี่ผมเด็กกว่าครับพี่ผมเด็กกว่าพี่
เอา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 
เจ็ดแม่ ผมต้องการผมต้องการ ทุกอย่างเลยครับพี่อุ้ย อุ้ยพี่
เสียงหลุด <laughs> เสียงหลุด
พี่ครับมาที่พาราไดซ์หน่อยครับพี่ผมว่าผมน่าจะต้องตายต้อง
นี่ เย็นได้เย็นกำลังไป
เงาหลุดเฉย
อืมเราวิ่งมาเรามี airdrop ลงด้วยนะ
Marked a location.
มาหลุดอะไรตรงเนี้ย
ถ้าหลุดอย่างนี้ stream หลุดไหมเนี่ยแทน
หลุดโล่งๆเลยอะ
อะไรนะ
ว่าถ้าหลุดอย่างนี้ stream หลุดไหม
หลุด
อื